ปีใหม่นี้หลวงพ่อขออวยพรให้ลูกหลานทุกๆคนทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใด ราชนะึงใดก็ขอให้สมปราชนาอย่าเจ็บอย่าจนถึงกลาวขัดสนก็ขอให้มีคนให้ความช่วยเหลือให้มีความกตัญญูรูกคุณคนประเทศชาติพระศาสนาของพระพุทธเจ้า พระบาคาศรและบุญคุณของครูอาจารย์ผู้เคยมีพระคุณทั้งหลายขอให้ยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักปฏิบัติคือละเว้นจากความชั่วทำความดีทำจิตใจของจนให้ผ่องแผ้วมีศิตมีธรรม อย่าเห็นแกต,ตัวอย่าขีเกียรห้รู้จักใยันอดชนทำมา,ากินแล้วลูกหลานทุกทุกคนก็จะประสบแต่ความสุขโชคดีปรารานาทินใดจงประสบทุกประการเทริญและขออวยพร ภูเลพระเอวเมวายตัวตินังเอตานังอุปัตติปจิตังปจิตังตุมังคปมเอวัสมิตเปโเลยโตังปาชันโทปรลัสโซญาถาปนิโชยลสโซญาถาตปีจิโยเอวชันโตตเปโลโกน ตุมมาเอ่วัดวันลาโยตุกีเอ่ายุโกเพราะว่าเอ้าวิวาสิณีอริจจมุธาปัจจายโยจักตาโลธัมมวัจันติอายุวันโนสุขังพระลังบทสวดธรรมจักรกับพวัฒนสูตร Antararang aiໍphoings pcitatawa tata akhato Paทําang yang athese se thamacakang anotararangsthewa pawwatenต, लोकेऽपतिवात्मन्तिया यथाघाता उभो हन्ता पतिपति च मात्सिमा चतुषवालयसचे सो विशुधानथात्स्नाम् ेषाम् धर्मराचेना सम्माशम्भोधिकृन्तनाम् नामेन ना विसृताम् श्रुताम् फर्म च sangtam panseang kan samaang para siang

pa pa chita na na sevita pa yo cha yang ta me suka ma suka me ka nu yo thu ni anatasan he to yo, -yo cha yang ta ta tirama ta nu anak Rio anakan itu e kaweko Anuang amamajima patipatan katana habis sam membuatjak kokkara ya negara opa ya ya sama ayah api

vâ tâ thi a yame wa ariyo a tâng ki koa ma koa zayatitâng sammate ti sammasang kapo samma samma to samma samma समाधि अयं गोसाे कवय तथा कथन अति सापोधा न करणे उपसमाय अन्याय सम्पोयने भय ตวขังอริยส so ัจจังชาติเปตุกขาชาราเปตุกขังมรนามเปตุกขังโสกปริเทวตัวขโทมนาสุปายาสาเปตุกขาขปิเยหิสามปโยชน์ุอตัวขิเยหิเวปโยโคทยกโขยามปิจัง นาลาปเทตามเปตุังสังคิเตอนาปันจบปาทานาขันธานตุขาจิตังโขปนาเพขเวตุขาสมุททยาอาริยสัจจังยาญาตานหาโกนอบภเวกานัมทิราชสหกตาตาตราตัตราพินันทิเนส ยะเททางขามตานหาภาวะตานหาวิภาวะตานหาอิทังขอปนะเพฆเวทัวคนิโรทัวอริยสัจัโยตัสสาเยาวตานหายาเสสวิราชนิโรทัวจักข้อปฏิเนศข้อบุติอนาณาโย ิทางขอปันเพกขเวตัวคณิรทคามิเดียปฏิปทาอริยศาสต r ์จังอายเมวะอริยอังคิกมสยทางสัมมาเทธิสัมมาสัมกับปสัมมาวาจาสัมมากมันตสัมมา

ทางทุขังอริยสตรจันติเมเพฆเวผัวเพอนนตสตเสสถามเมสุจักโุขตปาติญาณขตปาติปัญญาขตปาติเวชญาขตปาติอาโลโกขตปาติตังขอปณิทางทุกขังอริยศาสตร สังปะริญญ่จังติแมเพคะแวพเอแอนันตสุเตสุธรมแมสุจาโคขุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาขปาทิอารมโกขปาทิตังขปณิทังโดขังคริยสศาจังปะริญญาตัง ติเมเพขเวโปเพอนันโนสุเตสุธรรมเตสุจากุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชญาอุตปาติอาโลโกอุตปาติอิตังโทคาสมุทโยอริยสัจติเมเพกเวโปเพอนันโนสุเต โสทามเมสุจาคุขุทาปาติญาณอุทาปาติปัญญาโุทาปาติเวชญาอุทาปาติอาโลโกอุทาปาติตังโขปนิตังตัวข้าสมุทโยอริยสัสตังปะหาตาพันติเมผีกเวโปแผ่นนโนสุเตโสทามเมสุ จักขโคตปาติญาณงอุตปาติปันญาอุตปาติเวชญาโอตปาติอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังตัวคาสมุทโยอนพยสศาสจันปะเฮนนติเมเพฆะเวปโพเพอนันโนสุเตสุทามเมสุจักโคอุอตปาติา อนังอุถปาทิปันญาอุถปาทิเวชญาอุถปาทิอาโลโกอุถปาทิอิทังตัวคาเนโรตัวอริยศาสตรจันติเมลพิคะเวภูเพอนันนุสุเตสุตาเมสุจักขุอุถปาทิญาณังอุถปาทิปันญาอุถปาทิเวช โอตตปาทิอาโลโกโอตตปาทิตังโฆปันิทังตัวคันิโรทอะอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมเพฆเวโบเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจาโคโอตตปาทิญาณัโกตตปาทิปัญญาโอตตปาทิวิชตาโอตตปา อาโลโกอุตปาติตามโคปนิทังตัวคาเมโรตโตอริยสัจจังศาสิกาตันติเมเพฆเวโปเพอานนวสุเตสุธรรมเมสุจาคุโอตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชฌาอุตปาติอาโลโกโอตปา पाति घर रोधा आर चांति में सुधाम सुचा को उतपाधिया ना उतपाधि पाया उत पाती चा उत आरोपाधिता को पलिधांग นิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมฆคเวปุเพอนันโนสุเตสุทามเมสุจัคุโคุตปาติญาณุตปาติปัญญาุตปาติเวชานุตปาติอาโลโกุตปาติทังโคปาิทางตัวขัน นิโรธคาเมเนปฏิปทาอริยสัจจังภาพิตันติเมเพขเวโปเปอนันโตสุเตสุธรรมเมสุจักขุขุทปาติญาณุทปาติปัญญาอุทปาติเวชญาอุทปาติอาโลโกอุทปาติญาวะเกวันจะเมเพขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวตังอวะทัสสการังยัทาบุตังยานทัสนังนัสเวสุนทังอาโหสิเนวตาวะหังเพธเวสเถวะเกโลเกสัมาระเกสะพรามเกสะสมณัรามนิยะ ปัจจายสะเทวะมโนสัยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธโตปัจจันยาสิงยะตวะจะโคเมเพขะเวอิเมสุจตวสุอริยสัจเจสุเอวัตถิปริวาทังทวัสะกาลัะาญาณทัสสนัง โสวิโสทังอาโหสิอาหังเทขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพรามเกสัสมนัปาหมณิยาปัายาสเทวมโนสัญาโนตตรังสัมมาสัมโพเทอภิสัมโพปัจันยาสิงยานันจพนเมทัสนา Ota pa ti aku pa me we mo ati ayamanti maca ti na ti sani puna pawo ti itama wojakakwa ja atama na tanjawakhyateko pakawato tasita apinanu imasamikapanawa ja Nyaat samato ko nyaat saweracham wey wir tamalam tamajako utapati yang keen jisamutaya tamang sakhan tam nirata tamanti bawati e teja perkawata tamajako boh mahewa satamanon saveso para nasi yang isipatanem ikat haye panu atarang tamajakang bawah titang apatiwati yang samanenawa pramanenawa trewenawa marenawa pramunawa genajiwaro kasaminti umana न साथं सुतवा चातो महाराचिका जवा साधमनोषा वेशो चातो महाराचिका नेवा न साधुतवा

वेसो गो सितानां गवान साकवानि मान त्य เตนะเทวนางสาตังสุตวะปารณิมิตวสวัตเทเทวสาตมโนุสวาเวสรงปารณิมิเตวสวัตเทนงเทวนางสาตังสุตวะนามะปเรสาชาเทวสาตตมโนสวาเวสรงพระมาร

สราเทวาสัตมนนสาเวสงคาภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปเรตตสุภาเทวาสัตมโนนสาเวสงปเรตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปปมานสุภาเทวาสัตมโนุน

เทวานังสันตังสุตาวาอววหาเทวาสัตตานนสเวสุหานังเท Wanang sa tang su tawa, atapa te wasa, atamanon sa wesong, atapa nang te, wanang sa tang su tawa, su tang sa te sa wesong, su tang sa nang te, wanang sa tang su tawa, su तमनोन् सावयसो स्वतां सेना शान्ता स्वतवा अकने थका धमनोन् सावयसो एतां भगवता भारा न शिलां हि समने न वा नवा देव नवा मारे नवा ब्राह्म नवा के नचिवा डोकमे อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโลกาสะโตอะภะคาจิอะยันจะทัสสะหัสสิโลกะทาโตสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวติอัปปมาโนจะโอลารโอะภะสโลเปาตุระโหสิอติกัมเม เทวเทวานังเทวานุภาวะอัตถโกภคะวะอุทานังโกทาเนสิอัญญาสิวะตาโกโกทานโยอัญญาสิวะตาโกโกทานโยติจิติทังอัญญาสสะมาโกโกฏานญาสะอัญญาโกทานโยตาเววนามา i